สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมอยากจะแวะมานั่งคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของกระเป๋าใบใหม่ของแบรนด์ S'uvimol นะครับที่เขามีชื่อรุ่นว่า Madison นะครับเพราะว่ากระเป๋ารุ่นนี้ถือว่าเป็นกระเป๋ารุ่นหนึ่งที่ส่วนตัวแล้วเนี่ย Martin Phu ชอบที่สุดในบรรดากระเป๋าของแบรนด์ S'uvimol ทั้งหมดที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่เขามีการ launch ออกมาในวันที่ แบรนด์ S'uvimol เนี่ยมีการเปิด flagship store ที่ Central Embassy นะครับในภาพที่เป็น invitation card หรือเป็นการ์ดเชิญเนี่ยก็จะมีภาพกระเป๋าใบนี้อยู่นะครับแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าหลังจากที่ได้มีโอกาสเห็นของจริงนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมารีวิวเนี่ยผมก็ดูเทคนิคของการออกแบบการวางโครงสร้าง แล้วก็ทดลองที่จะใส่ของลองถือลองทุกอย่างดูนะครับก็มีความรู้สึกว่าถ้าตัวเองเป็นผู้หญิง ผมคงตัดสินใจที่จะซื้อกระเป๋าใบนี้ของแบรนด์ S'uvimol นะครับมีหลากหลายเหตุผลมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีจระเข้ที่มีความพิเศษมากสำหรับใบนี้นะครับเพราะว่าเป็นการเล่นสีแบบเหมือน ombre นะครับแล้วก็เป็นการวางสีที่สวยมากนะครับเขาเลือกหูจับที่มีเป็นสีเข้มนะครับแล้วก็มีการไฮไลท์สีนะครับแล้วก็ทางด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีที่สว่างนะครับแม้แต่การ ombre ในบริเวณที่เป็นฐานนะครับก็จะให้ essential ของความหรูหรามากๆนะครับแล้วก็เป็นหนังจระเข้แบบทั้งใบนะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็ตอบโจทย์มากๆครับเพราะว่าจุของได้เยอะนะครับให้ดูจาก top view เลยว่าใบนี้สามารถที่จะใส่ของได้เยอะมาก ใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ได้นะครับแล้วก็ roomy มากๆนะครับมีช่องเดี๋ยวผมจะลองใส่ของให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยตัดสินใจที่จะขยับ บริเวณหูของกระเป๋าเนี่ยนะครับให้มีระยะที่สูงขึ้น เพื่อที่จะทำให้สะดวกเวลาที่สาวๆเนี่ยนะครับคล้องแขนในลักษณะแบบนี้แล้วก็พักไว้ที่บริเวณข้อศอก เพราะฉะนั้นกระเป๋าใบนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้เพื่อความหรูหรา แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ใช้ในการคล้องแขน แล้วมี position ที่สวยที่สุดนะครับผมเนี่ยลองกับกระจกดูแล้ว ด้วยความที่อาชีพเป็นครูสอนบุคลิกภาพนะครับผมดู proportion ดูสัดส่วนปุ๊บ ผมรู้เลยว่ากระเป๋าใบนี้จะเป็นกระเป๋าที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยถือถ่ายภาพแล้วสวยมาก แล้วจะให้อารมณ์ที่มีความหรูหราและสง่างามมากๆนะครับด้วยการที่เขาตัดสินใจที่จะเพิ่ม range ระยะของหูจับเนี่ยนะครับให้มีระยะห่างถึง สิบเซนติเมตรนะครับไซส์ที่ผมนำมารีวิวเนี่ยนะครับเป็นไซส์ที่ชื่อว่า regular นะครับถ้าเป็นไซส์มินิเนี่ยหูจับน่าจะเป็นขนาดแบบเล็กๆเท่าเดิม ถ้าเกิดเป็นไซส์ที่เป็น regular แล้วก็เป็นไซส์ที่เป็นไซส์ large เนี่ยหูจับเนี่ยน่าจะมีขนาดที่ยาวขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีสาย strap นะครับไป snap เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เขาเลือกที่จะใช้เป็นเขาเรียกว่าระยะระดับที่เรียกว่าเป็น เป็น shoulder strap นะครับ ก็คือใบนี้เขาตัดสินใจที่จะให้ถือมากกว่าที่จะให้สะพาย แต่ก็มีตัวฮุกมาในกรณีที่บางครั้งต้องการความคล่องตัวนะครับ แล้วก็อยากจะขึ้นไหล่สะพายด้วยความสะดวกแบบ hand free นะครับ ก็สวยงามมากๆนะครับ อะไหล่เนี่ยก็จะเป็นอะไหล่สีทองนะครับ ตัดกับสีน้ำตาลได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ ผมเองผมไม่แน่ใจว่าสีน้ำตาลอันนี้เนี่ยเรียกว่าสีน้ำตาลอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นเทคนิคพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่มีการไล่สีได้อย่างสวยงามนะครับ ของจริงนะครับ สวยกว่าฮิมาลายาในความคิดผมนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายนะครับ ดูไม่แก่นะครับ แล้วก็ดูคลาสสิก ดู timeless มากๆนะครับ การวางลายสวยงามมากครับนี่นะ ombre แบบกำลังดีมากนะครับ แล้วก็รู้เลยว่าแบรนด์เนี่ยมีการวางแผนในเรื่องของการสั่งโรงงานฟอกสีนะครับ ว่าจะต้องมีการฟอก เอ่อขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าตรงหูจับเนี่ย top handle เนี่ยคือเป็นสีเข้มทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสวยงามมากนะครับ กระเป๋าใบนี้ก็ยังใช้เทคนิคของแบรนด์ S'uvimol ก็คือเขาไม่อยากที่จะมีการต่อหนังมากนะครับ เขาก็เลยใช้หนังเนี่ยทั้งผืนในการที่จะ finishing ฝา flap นะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มเส้นโค้งเข้ามานะครับ ก็ลงตัวนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณอะไหล่ทางด้านหน้าเนี่ยก็เป็นอะไหล่เหมือนกับที่เราเคยเห็นในรุ่นของ Molly นะครับ แล้วก็เอาตัว Molly เนี่ยมา combination กับ character ของกระเป๋าที่มีความหรูหราสง่างามนะครับ แล้วก็กลายเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Madison นะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือว่าเวลาที่เราเปิดปิดนะครับ ก็เปิดปิดแล้วก็สามารถที่จะหยิบของเนี่ยใช้งานได้ง่ายมาก คือเป็นใบหนึ่งที่มีความ practical ในการใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็เปิดปิดแล้วก็หยิบของเนี่ยใช้งานได้จริงๆสำหรับไซส์ regular นะครับ ราคาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะไว้สอบถามทางแบรนด์แล้วก็เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ แต่เท่าที่รู้ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นไซส์ regular เนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆสำหรับหนังจระเข้นะครับ ถ้าเป็นสีแบบพิเศษก็จะมีราคาที่สูงขึ้น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นหนังงูเนี่ยจะมีราคาที่อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของกระเป๋าที่มีความหรูหราสง่างามแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นสีงู Limited Edition นะครับ ที่เป็นสีฟลอยด์นะครับ ว่ามีความสวยงามยังไงบ้างนะครับ สำหรับใบนี้นะครับก็จะเป็นหนังงูนะครับ แล้วก็จะเป็นหนังฟลอยด์ที่ผมเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วว่าทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นการ paint มือหมดนะครับ แล้วก็มีการใช้เทคนิคของความร้อนในการทำ heating นะครับ ถ้าเป็นหนังงูเนี่ยด้วยความที่ขนาดกระเป๋าเนี่ยเขามีขนาดใหญ่ เขาจะมีการใช้หนังงูเหมือนกับเอา สอง ชิ้นนะครับมาประกบกันนะครับ แล้วก็ทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ finishing งานก็สวยงามมากๆ ใบนี้จะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบสมเหตุสมผลมากๆนะครับสำหรับกระเป๋าที่ถือว่าเป็น statement bag นะครับ นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูทางด้านในนะครับ ก็จะมากับสาย strap เช่นเดียวกันนะครับ ใบนี้เปิดปิดง่ายมากครับ แล้วก็แม่เหล็กเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานนะครับ เนี่ย คือถ้าดูจากกล้องเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าใบนี้สามารถใช้งานได้จริงเป็นแบบ everyday use จริงๆนะครับ มีความ roomy มากๆ คือจุของเยอะ แล้วก็สวยงาม เดี๋ยวผมหยิบสายสะพายให้ดูนะครับนี่เขาก็จะมีสายสะพายที่เข้าเซตกันนะครับ สามารถที่จะ snap ไว้ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกระเป๋าทรงนี้ผมคิดว่าเราถือแบบแบบนี้สวยกว่านะครับ แล้วก็ถือเป็นใบที่ถือแล้วก็ล็อกที่ไว้บริเวณข้อศอกเนี่ยน่าจะสบายที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุด แล้วก็ทำ balance ออกมาได้ดีมากนะครับเดี๋ยวให้ดูทางด้านล่างนะครับนี่ก็ใส่ใจทุกๆรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูใบที่เป็นจระเข้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในกระเป๋ารุ่น Madison ที่เป็นจระเข้นะครับผมก็มีการใส่ข้าวของเนี่ยลงไปในกระเป๋าเนี่ยพอสมควรนะครับก็เป็นข้าวของผมเองนะครับอยากจะลองให้เพื่อนๆดูว่าถึงแม้ว่าเราจะใส่ของเข้าไปเยอะพอสมควรนะครับเอ่อ balance ของกระเป๋าเวลาที่ถือเนี่ยก็ยังอยู่ทรงสวยงามนะครับแล้วก็ตัวฝากระเป๋าเนี่ยไม่มีการที่จะ flip แล้วก็หลุดออกนะครับแม้ว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะมีของที่มีน้ำหนักนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับทางด้านในนะครับช่อง pocket ทางด้านในเนี่ยผมก็เลือกที่ใส่เป็นทิชชู่นะครับเป็นลิปสติกนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าใส่เศษสตางค์อันเล็กๆนะครับแล้วก็เลือกที่จะใส่เป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็กหนึ่งใบนะครับมีเป็นน้ำหอมนะครับมีเป็นหูฟังแล้วก็เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็เป็น power bank นะครับอยากจะให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับซึ่งทางด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีช่องอีกหนึ่ง pocket เอาไว้สำหรับพวกใส่พวกนามบัตรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างในเนี่ยยังมี space เหลือแล้วก็สามารถที่จะหยิบข้าวของต่างๆเนี่ยอยากจะหยิบลิปสติกนะครับอยากจะหยิบทิชชู่อยากจะหยิบกระเป๋าสตางค์หรือว่าโทรศัพท์หรือว่าตัวน้ำหอมอ่าเนี่ยอย่างน้ำหอมผมมีรุ่นใหม่นะครับมีการสลักชื่อได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับแต่นี้ยังไม่ได้ใช้นะครับเป็นเคสเฉยๆนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ปั๊มน้ำหอมลงไปทางด้านในนะครับก็มีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากนะครับให้ผู้หญิงสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับแล้วก็เวลาปิดเนี่ยนะครับก็ปิดได้ง่ายนะครับในลักษณะแบบนี้เลย ผมคิดว่ามีความ practical มากนะครับในการใช้งานจริงๆ แล้วก็เป็น everyday use ได้นะครับแล้วก็เป็นใบหนึ่งที่ค่อนข้างให้อารมณ์ที่ดูดูหรูหราและดูทรงพลังมากนะครับแล้วก็ดูมี character ในแบบฉบับของ S'uvimol นะครับอะไหล่ของเขาก็จะเลือกเป็นอะไหล่สีทองนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนหัวเข็มขัดที่เป็นการสลักโลโก้ของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เห็น character ของกระเป๋าแล้วก็อะไหล่แล้วก็รูปทรงต่างๆเนี่ยผมว่าเขาก็ยังสะท้อนแล้วก็ยัง keep character ของความเป็น S'uvimol ได้ดี แต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มีความ soft ขึ้น มีความ delicate มีความหรูหรา แล้วก็มีความ practical นะครับมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่สวยงามมากนะครับเนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบถือเป็นแบบ top handle มากๆครับ ผมว่าใช้งานง่ายกว่าหลากหลายรุ่นที่แบรนด์เขาเนี่ยได้ผลิตมา แล้วก็ด้วยดีไซน์ส่วนตัวแล้วผมชอบมากครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คงที่จะเลือกซื้อกระเป๋าใบนี้นะครับ นี่แล้วก็สีของจระเข้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าแบบอันนี้คือพิฆาตมากๆครับ คือเขาตัดสินใจที่จะแบบทำทั้งนั้นด้านบนเนี่ยเป็นสีเข้มนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยคือต่อกันเนียนมากนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะใช้เป็นแบบหนังอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นเขาต้องมีการวางวางแผนวางหมากมาเรียบร้อยแล้วครับว่าหนังจระเข้หนึ่งตัวที่เขาตัดสินใจที่จะทำสีแบบนี้เนี่ยเขาจะทำมาเพื่อกระเป๋ารุ่นไหนนะครับแล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมสเกลแบบสวยมากครับ มีความหรูหรามากนะครับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายครับอย่างเงี้ยก็เปิดปิด เห็นไหมครับหยิบของได้ง่ายแล้วก็ปิดลงไปลักษณะแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ practical ผมว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการใช้งานกระเป๋าใบนี้เนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับจริงๆแล้วอยากจะให้ไปลองดูของจริงนะครับที่สาขา Central Embassy นะครับที่นั่นเนี่ยจริงๆเขาจะมีห้อง วี ไอ พี ด้วยมีห้องรับรองนะครับแล้วก็มีการแบบเสิร์ฟชา มีการเสิร์ฟแบบขนมหรือเป็นสูตรอาหารสูตรพิเศษของ S'uvimol Tea House นะครับแล้วก็เป็นร้านที่สวยมากครับนี่ อันนี้ก็เป็นหนังจระเข้นะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับใบที่เป็นหนังงูนะครับขออนุญาตหยิบเล็กน้อย อันนี้เป็นใบที่เป็นหนังงูนะครับที่เป็นหนังงูและเป็นฟลอยด์เป็น limited นะครับ ด้วยความที่ใบนี้เขาไม่มีป้ายราคามาผมเลยไม่แน่ใจว่าใบนี้อยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่แต่เดาว่าประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ถ้าผิดยังไงต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวผมจะแปะราคาของใบนี้เอาไว้ในคำอธิบายหรือว่าในเรียกว่าในคอมเมนต์ทางด้านล่างนะครับแต่ใบนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าร้อย บาทเพราะว่าทางด้านในกระเป๋าเนี่ยนะครับเขามีป้ายแท็กมานะครับนี่ก็สวยมากนะครับจะให้อารมณ์ที่มีความแบบพิเศษ modern ทันสมัยนะครับอันนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่ดูแบบ timeless มากๆนะครับ ด้วยสีทุกอย่างเนี่ยผมว่าสวยกว่าฮิมาลายาอีกครับแล้วก็น่าจะเป็นสีที่ใช้งานง่ายนะครับและเขาก็มีการเคลือบแบบพิเศษซึ่งทำให้เราเห็นลายได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่มีความ Exclusive นะครับเพราะว่าเป็นการรีวิวครั้งแรกเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ในโลกโซเชียลมีเดียกับช่อง MARTINPHU นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยลองแวะไปดูได้ที่ Central Embassy นะครับแล้วก็ของจริงเนี่ยสวยกว่าในกล้องแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะผิดหวังสำหรับรุ่น Madison นะครับไปลองตัดสินใจดูว่าใครที่ชอบเป็นไซส์เล็กก็อาจจะเป็นมินินะครับใครที่ชอบไซส์กลางก็เป็น regular นะครับใครที่จุของเยอะหน่อยก็จะเป็นไซส์ที่เป็น large นะครับแต่ส่วนตัวถ้าให้ผมเลือกผมจะเลือกเป็นไซส์ regular แน่นอนครับ เพราะว่า proportion สัดส่วนออกมาเนี่ยคือแบบ work มากๆแล้วก็คิดว่าไซส์นี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กหรือว่าตัวสูงหรือว่าตัวใหญ่สามารถที่จะถือได้ยาวๆนะครับคุ้มค่ากับการลงทุนอย่างแน่นอน วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ